สวัสดีครับ มาแนะนำตัวเองครับผมสุพรชัยสถาพรวรวงศ์ครับ วันนี้ ชื่อย่อ ชื่อเล่น ชื่อวินครับ วันนี้มาอบรมกับอาจารย์เอ๊ะครับ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ชิดพล ชัยมดันนะครับ อาจารย์ได้สอนหลักสูตรการประยุกต์ใช้สื่อสังคมเพื่อประกอบอาชีพเสริมนะครับ ก็วันนี้ได้ทำคลิปแนะนำตัวเองครับ การศึกษาของผมนะครับจบป.ตรีมหาลัยราชภัฏลำไพมณีจังหวัดจันทบุรีนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ประสบการณ์ศึกษา จบป.ตรีเสร็จไป ต่อปวสการจัดการที่การวิทยาลัย เทคนิค วังเย็นนะครับตอนนั้นเป็นวิทยาลัยการอาชีพวังเย็นอยู่นะครับสาขา การจัดการทั่วไปครับปวสนะครับ แล้วก็ได้อบรมมาหลายหลักสูตรนะครับ มี ประสบการณ์ทำงาน ก็ได้ทำงานเป็น หัวหน้าพนักงานที่ร้านนะครับ ลงพาณิชย์แล้วก็ได้ทำการ ขึ้นระดับมาเรื่อยครับก็เป็นผู้จัดการร้านแล้วครับตอนนี้ เป้าหมายในชีวิตเป้าหมายในชีวิตผมได้ ตั้งเป้าหมายไว้ก็จะเป็น เปิด พี เอ Voucher Charge นะครับ แล้วก็ เปิด ร้าน ขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับทำตัวสวัสดแบตนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้